สวัสดีค่ะ สบายดี เอฟ ซี ทางช่องน้องคำแพง channel เนาะมื้อนี้แม่เพ็ญอ่ามาทักทายสบายดี เอฟ ซี ทางช่องคือเก่าค่ะกะมื้อนี้ได้มาว่าจะมาแวะตลาดบ้านบงเนาะหลังจากส่งน้องคำแพงเข้าโรงเรียนแล้วเนาะว่าจะมาแวะตลาดจักหน่อยว่าซั่นกะมาเจอเพิ่นอ่ารำบวงสรวงให้แก่ศาลปู่ตาเนาะค่ะศาลปู่ตาของอ่าบ้านบงเหนือเนาะ <coughs> อยู่ต่อหน้าอนามัยค่ะ นี่ค่ะ อยู่ต่อหน้าอนามัยค่ะ ตรงข้ามกับวัดเนาะวัดอ่าวัดแล้วก็อนามัยค่ะศาลปู่ตานี่เนาะไทบ้านเพิ่นมาขอหยังก็ได้เบิดเนาะมาแต่ละวันพุธเขาเจ้าจะมาบวงสรวงแก้บนเนาะนี่ค่ะมื้อนี้ก็เพิ่นมาบวงสรวงแก้บนด้วยกะนางรำเนาะแล้วก็มีหมอลำพร้อมเนาะเดี๋ยวเพิ่นรำบวงสรวงเสร็จแล้วเพิ่นก็จะอ่าขึ้นหน้าฮ้านหมอลำต่อเนาะนี่ค่ะมื้อนี้เพิ่นได้ตัวใดก็บ่ฮู้เนาะเดี๋ยวแม่เพ็ญกลับบ้านแล้วแม่เพ็ญจะพา เอฟ ซี ไปเอาแนวทางฮานอยกันต่อเนาะเดี๋ยวไปถามพ่อค้าลอตเตอรี่ดีกว่าพ่อค้าลอตเตอรี่งวดนี้ตัวใดดัง
เจ็ดเก้า
เจ็ดเก้าบ่
เก้าสิบเก้า
บ่เจ็ดเก้ากับสิบเก้าสิบเก้ามันสิบ่ลดมาสิบแปดบ่
ฮะ
<laughs> มันสิบ่ลดมาสิบแปดบ่ <laughs> ดังสิบเก้าอยู่นี่เพิ่นบวงสรวงแล้วเลยบ่
ยังครับเดี๋ยวล่ำล่ำล่ำแล้วก็มีหมอลำต่อ
ยัง อ๋อ บ่หลัง
มันมีวิธีอยู่ข้าง
อันเดี๋ยวไปเดี๋ยวมาผมเห็นผู้ใหญ่บ้านนะโอ้พี่จะเอาใจลูกบ้านเป็นผู้ใหญ่บ้านอันฟ้องขอบคุณครับเลยขอบคุณอะไรครับเออโอ้ยเป็นประกอบกันนะครับ
ขอไทยเด้อ ค่ะ
เออผู้คนมากครับไม่ได้ผมน้ำมือนะ
ตาชาวบ้านเพิ่นก็จะมานั่นนำกันเนาะสวยงามมากค่ะ เจ้าภาพเนาะครับเจ้าภาพแหมสอยข้อสอยแขนเต็มมือเลย แจกเจ้าภาพแจกเงินค่ะ โอ้นี่ค่ะ เจ้าภาพคนสวย แจกทิปนางรำค่ะ นางรำเพิ่นมาอันเพิ่นจ้างมาโดยเฉพาะเลยบ่
บ่จ้ะอยู่บ้านเฮานี่ล่ะ
อยู่บ้านเฮาอ๋อ อ๋อ เพิ่นเพิ่นเพิ่นรำแก้บนเรื่องหยังนี่เพิ่นแก้บนบ่
เบิกบ้านนี่
อ๋อรำแก้บนแล้วก็บุญเบิกบ้านพร้อมอ๋ออยู่นำกันเลยค่ะ จ้าจ้า บ้านบากจะเป็นบ้านน้อยเนาะจะบ่ได้ยิ่งใหญ่แบบนี้ค่ะ เป็นเป็นธรรมดา อันนี้เพิ่นบ้านใหญ่เนาะเพิ่นมีทุนหลายเพิ่นก็เฮ็ดได้
ขอบคุณหลายครับเอสรับสายทานน้ำใจ เออเป็นกำลังใจให้นางรำเฮา
น้ำใจจากเจ้าภาพใหญ่
นะครับ ไม่น้อย แม่คุณจะน้อยใส่น้อยสิงโต
เอาตามนี้ค่ะ ไปเบิ่งตัวเลขในบ้านนำกันเนาะ
เจ้าลำรวยมากเพราะลำรวย
เอานี่เนาะค่ะ เอฟ ซี แม่เพ็ญกับพา เอฟ ซี ไปเบิ่งงานรำบวงสรวงเนาะค่ะ แก้บนอยู่ที่ศาลปู่ตา อ่า บ้านบงเหนือเนาะ มาแล้วค่ะ เพิ่นก็ยังบ่ทันได้ตัวเลขอยู่ค่ะแม่เพ็ญก็กลับก่อน แต่ว่าถามพ่อค้าลอตเตอรี่เพิ่นว่าเลขตัวใดดังงวดนี้เพิ่นว่า เก้าหนึ่ง กับอ่า เจ็ดเก้าเนาะ เก้าเจ็ด กับ เก้าหนึ่ง ค่ะเนาะ แต่ว่าแม่เพ็ญว่ามันสิบ่ลดแต้มบ่บ่มาหนึ่งแปดแปดหนึ่งบ่แม่เพ็ญเว้าหยอกเพิ่นเนาะเอาค่ะ เอฟ ซี ทั้งช่องเบิ่งแล้วก็พิจารณากันเอาค่ะ มาเบิ่งผลฮานอยของวันที่ ยี่สิบแปด เมื่อวานนี้กันก่อนเนาะค่ะ นอยพิเศษบนออก หนึ่งแปดสี่ ล่างออก หกหนึ่ง นอยปกติบนออก สี่เก้าศูนย์ ล่างออก สี่สาม นอย วี ไอ พี บนออก หกหนึ่งสอง ล่างออก หกสาม ค่ะ เอฟ ซี มาเบิ่งนำกันค่ะ เมื่อวานนี้สี่เซียน <coughs> ผลงานบ่ค่อยดีเนาะแม่เพ็ญว่าเนาะแม่เพ็ญเบิ่งแล้วค่ะ มาเบิ่งค่ะ นอยเซียนนอยของเซียนเชียงใหม่เมื่อวานนี้ให้มาวิ่งรูดบนล่าง สาม กับ สี่ ตัววิ่งตัวรูดมาด้วยกันเนาะค่ะ เอฟ ซี นี่ค่ะ ก็คือ สี่ สาม เนาะแต่ว่าเพิ่นจับคู่ให้บ่มีปกติเพิ่นจะจับคู่อ่าตัววิ่งตัวรูดเน้นให้เลยเนาะแต่ว่างวดนี้เพิ่นบ่ได้จับให้ จับคู่เขาแค่น้อยเดียวก็คือ สี่แปด เลขออก แปดสี่ น้อยพิเศษบนเนาะค่ะ ออกตัวกลับค่ะ เข้าหนึ่งน้อยเนาะของเซียนเชียงใหม่เมื่อวานนี้ ส่วนของเซียนอุดรเมื่อวานนี้ก็ให้มาเจ็ดกับแปด ตัววิ่งตัวรูดก็มาที่ตัวเน้นก็คือแปดจับคู่เขาที่ อ่าแปดสี่ตรงๆเนาะค่ะแปดสี่ตรงๆของน้อยพิเศษหนึ่งน้อยค่ะเนาะเข้าหนึ่งน้อยของเซียนอุดร แล้วก็ของพี่พหัสค่ะให้หนึ่งกับสามตัววิ่งตัวรูดเข้าทั้งสองตัวเนาะค่ะ แต่ว่า เอ่อจับคู่เขาที่หนึ่งสองตรงๆค่ะ เอฟ ซี แม่เพ็ญบ่ได้หมายเบิ่งหนึ่งสองตรงๆของนอย วี ไอ พี เนาะนะคะ แต่ว่าสามบ่มีสามหกหกสามเนาะมีแค่สามเจ็ดสามแปดแล้วก็ สามสี่สามก็บ่มีเนาะ นี่ค่ะถ้าว่าเพิ่น จับคู่ให้เขากะสิเข้าเนาะ อันนี้จับคู่ชุยหน้าชุยหลังอยู่อ้าวบ่เป็นหยังค่ะ เอฟ ซี ก็ถือว่าดีแล้วเนาะวิ่งรูดมาทั้งสองตัวค่ะ จับคู่เข้าแค่หนึ่งน้อยก็คือหนึ่งสองน้อย วี ไอ พี ค่ะเนาะ ตรงๆค่ะ บนของน้อย วี ไอ พี ของพี่พหัสก็เข้าหนึ่งน้อย <coughs> แล้วก็มาต่อที่ของเซียนโคราชเมื่อวานนี้วิ่งรูดบนล่างอ่าศูนย์กับสามตัววิ่งตัวรูดก็เข้าทั้งสองตัวเนาะแต่ว่าจับคู่บ่เข้าค่ะเมื่อวานนี้ตัววิ่งตัวรูดมาดีทุกเซียนเลยเนาะแต่ว่าจับคู่บ่ค่อยเข้าเมื่อวานนี้บ่เป็นหยังค่ะมื้อนี้สู้กันต่อค่ะ เอฟ ซี ตัวเลขมีเข้ามีหลุดคือแม่เพ็ญว่าล่ะเนาะเอามาเบิ่งแนวทางของวันที่ยี่สิบเก้ากันเลยค่ะ เอฟ ซี ได้มาแล้วฮานอยวันนี้ค่ะ ของพี่ประหัสค่ะเจ้าแรกฮานอยวันที่ยี่สิบเก้าพฤษภาคมสองห้าหกเจ็ดเนาะค่ะมาเทียบใส่กันค่ะเมื่อวานนี้ของพี่ประหัสก็เข้าที่หนึ่งสองนี่ค่ะ วี ไอ พี เนาะเข้าหนึ่งน้อย วันนี้พี่ประหัสให้มาวิ่งรูดบนล่างหนึ่งกับสี่ตัววิ่งตัวรูดเน้นที่หนึ่งรองสี่ค่ะจับคู่ให้หนึ่งศูนย์หนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดสี่ศูนย์สี่สามสี่หกและสี่เจ็ดค่ะเน้นที่หนึ่งศูนย์หนึ่งสามหนึ่งสี่และหนึ่งเจ็ดค่ะนี่ค่ะแนวทางเนาะฮานอยแม่นๆของพี่ประหัสวันที่ยี่สิบเก้าพฤษภาคมสองห้าหกเจ็ดค่ะให้มาวิ่งลูดบนล่างหนึ่งกับสี่ตัววิ่งตัวลูดเน้นที่หนึ่งรองสี่จับคู่ให้หนึ่งศูนย์หนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดสี่ศูนย์สี่ห้าสี่หกและสี่เจ็ดเน้นไปที่หนึ่งศูนย์หนึ่งสามหนึ่งสี่และหนึ่งเจ็ดค่ะเนาะได้แล้วค่ะของพี่ประหัสค่ะแนวทางฮานอยวันนี้ให้ เอฟ ซี ทางช่องมาเตรียมตัวมาต่อที่ของเซียนอุดรค่ะเซียนอุดรวันนี้ให้มาวิ่งลูดบนล่างเก้ากับสองเนาะตัววิ่งตัวลูดก็จะเน้นไปที่เก้ารองสองจับคู่ให้เก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสามแล้วก็เก้าสี่สองหนึ่งสองสามสองสี่แล้วก็สองศูนย์เน้นที่เก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสามและเก้าสี่ค่ะเมื่อวานนี้ของเซียนอุดรก็เข้าตัวเน้นที่แปดเนาะจับคู่เขาที่แปดสี่ตรงๆของน้อยพิเศษค่ะของเซียนอุดรเมื่อวานนี้เข้าหนึ่งน้อยวันนี้ก็ให้มาแล้วเนาะวิ่งลูดบนล่างเก้ากับสองตัววิ่งตัวลูดก็จะเน้นไปที่เก้ารองสองจับคู่เก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสามเก้าสี่สองหนึ่งสองสามสองสี่และสองศูนย์ค่ะเน้นที่เก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสามและเก้าสี่เด้อจ้ะเนาะได้แล้วเนาะของเซียนอุดรไปต่อกันเลยค่ะเซีย มาต่อที่ของเซียนเชียงใหม่ค่ะ เซียนเชียงใหม่ให้มาฮานอยวันนี้วิ่งรูดบนล่างหนึ่งกับสามตัววิ่งตัวรูดก็จะเน้นไปที่หนึ่งรองสามค่ะ จับคู่ให้หนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งเก้าสามแปดสามเก้าแล้วก็สามศูนย์อ้าวมื้อนี้เซียนเชียงใหม่ให้มาหน่อยคู่ก็คือหกคู่เองเนาะปกติจะให้สี่คู่เออแปดคู่เนาะมื้อนี้ให้แค่สามคู่ค่ะ เอฟ ซี เอาตัวเน้นก็จะเน้นไปที่หนึ่งสามหนึ่งสี่และหนึ่งเก้าค่ะเนาะของเซียนเชียงใหม่เมื่อวานนี้วิ่งรูดก็มาทั้งสองตัวเนาะจับคู่เขาที่สี่แปดบนของนอยพิเศษหนึ่งนอยเนาะตัวกลับ <coughs> ส่วนวันนี้ให้มาวิ่งรูดบนล่างหนึ่งกับสามตัววิ่งตัวรูดก็จะเน้นไปที่หนึ่งรองสามจับคู่ให้หนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งเก้าสามแปดสามเก้าสามศูนย์เน้นที่หนึ่งสามหนึ่งสี่และหนึ่งเก้าเด้อจ้ะเนาะเอาได้แล้วค่ะของเซียนเชียงใหม่ค่ะฮานอยวันนี้สุดท้ายแล้วมาต่อที่ของเซียนโคราชกันเลยค่ะเซียนโคราชให้มาฮานอยวันนี้วันที่ยี่สิบเก้าเนาะวิ่งรูดบนล่างศูนย์กับหนึ่งค่ะตัววิ่งตัวรูดก็จะเน้นไปที่ศูนย์รองเอ่อเน้นไปที่หนึ่งรองศูนย์เนาะจับคู่ให้ที่อ่าศูนย์หนึ่งศูนย์สองศูนย์สี่ศูนย์หกหนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดแล้วก็หนึ่งเก้าเน้นที่หนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดและหนึ่งเก้าเด้อจ้ะเนาะแนวทางของเซียนโคราชเมื่อวานนี้วิ่งรูดเข้าทั้งสองตัวแต่ว่าจับคู่บ่เข้าเด้อจ้ะเนาะแต่วันนี้ให้มาวิ่งรูดบนล่างศูนย์กับหนึ่งตัววิ่งตัวรูดก็จะเน้นไปที่หนึ่งรองศูนย์จับคู่ให้ศูนย์หนึ่งศูนย์สองศูนย์สี่ศูนย์หกหนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดแล้วก็หนึ่งเก้าเน้นที่หนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดและหนึ่งเก้าค่ะได้แล้วเนาะเตรียมตัวมาแคปหน้าจอนำกันค่ะเอา เอฟ ซี ทั้งช่องมาแคปหน้าจอเอาเลยเด้อจ้ะของเซียนเชียงใหม่และเซียนโคราชค่ะวันนี้แคปหน้าจอเอาฮานอยวันที่ยี่สิบเก้าของเซียนเชียงใหม่และเซียนโคราชวันนี้กันเลยค่ะแคปหน้าจอแล้วแม่เพนจะพา เอฟ ซี ไปแคปหน้าจอเอาอีกสองเซียนเนาะแคปแล้วยังจ้าได้แล้วไปต่อเนาะมาแคปหน้าจอเอาของพี่พหัสและเซียนอุดรนะคะเดี๋ยวแป๊บนึงเรื่องสวยๆก็ไม่ยอมให้ค่ะเอาแคปหน้าจอเอาฮานอยวันที่ยี่สิบเก้าพฤษภาคมสองห้าหกเจ็ดเนาะต่อของเซียนอุดรและพี่พหัสวันนี้แม่เพนก็ขออวยชัยให้พร เอฟ ซี ทั้งช่องและเซียนทุกๆเซียนจงมีสุขภาพแข็งแรงการบ่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐขอให้ทุกท่านจงโชคหมานร่ำรวยกับแนวทางของซีเซียนนี้วันนี้ขอให้ทุกท่านมี กำลังใจในการกดไลค์กดแชร์ให้แม่เพ็ญทุกๆมื้อเด้อค่ะ ฝากช่องน้อยๆนี้ไว้กับ เอฟ ซี ทางช่องเนาะ ถ้าบ่มี เอฟ ซี ก็บ่มีช่องนี้ขึ้นมาค่ะเนาะก็แม่เพ็ญก็ขอพึ่งพาอาศัยกับ เอฟ ซี ทางช่องด้วยการกดไลค์กดแชร์ให้แม่เพ็ญเด้อเนาะ ถ้าว่าแม่เพ็ญเฮ็ดหยังบ่ถูกบ่ต้องบ่ควรก็เว้าผิดเว้าถูกก็ขอโทษขออภัยนำกับการเว้าบ่ถูกบ่ม่วนเนาะ เอาคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ เดี๋ยวเตรียมตัวค่ะ ไปสรุปแนวทางฮานอยของ หก เจ็ดสำนักเนาะบ่ว่าจะเป็นของตาปากน้ำโพ แม่หลิวอาจารย์ต้อยนำโชค อ่า สุดใจพารวยเลขมีที่มาปู่สี่สิบเนาะถ้าว่ามาครบก็จะได้ลงให้ครบเบิดทุกเซียนทุกอาจารย์ค่ะ ถ้าว่ามาบ่ครบก็จะขาดจะเหลือแน่ค่ะ ขอโทษขออภัยนำเนาะ เอาคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ สวัสดีแล้วก็สวัสดีอีกเนาะ